โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกัน เรื่องฮานอย นะครับ ฮานอยลายมือจะทำยังไงดีให้ <laughs> ลายมือสวย <laughs> ฮานอยนะครับ ทุกรอบนะครับ แล้วมีไม้หันอากาศทำไม ทุกรอบ ทุกรอบมีไม้หันอากาศ งง งงมาก โอเค พูดให้ฟังแล้วกันนะ อ่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวพิมพ์จะให้เป็นตัวนี้ไปก่อน เพื่อเอาไว้เทียบกันนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้า สองห้าหกสาม นะครับ <coughs> ขอโทษที เด่นนะครับ ที่พิมพ์คิดได้เนี่ย ก็คือตัวนี้ สามรอบเลยนะ ถ้าคุณชอบเล่น วิ่งบนรูดล่างนะครับ ให้ตามตัวนี้นะ แล้วก็เจาะจะเป็น สามเก้า สามเจ็ด สามห้า นะครับ แล้วก็ สามสี่ สามหนึ่ง สามศูนย์ นะครับ ทุกรอบนะ เน้นว่าทุกรอบนะครับ ไม่ได้แยกให้นะครับว่ารอบไหนรอบไหน แต่อย่างน้อยๆคือมันจะมาประมาณ สองรอบ โดยประมาณทุกวันนะ อย่าลืม สามสาม สามสองกันไว้นิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น โอเคมาต่อ พอดีใส่เข้าขอโทษครับ อ่ะอีกชุดหนึ่งอ๋อยอย่าอย่าล้มดิเฮ้ย อย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้มใจเย็น อีกชุดหนึ่งนะครับที่พิมพ์ได้เนี่ยจะเป็น บนล่างกลับนะครับชุดนี้จะเป็นบนล่างกลับเนาะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแล้วก็ เอ่อ ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะครับอันนี้คือ คำนวณให้เสร็จแล้ว อันนี้คือใครชอบสูตรใครชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นเนาะหรือว่าถ้าจะเอามาอันนี้มันจะเป็นเด่นศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเด่นสามนะ สำหรับตามทุกรอบนะครับชอบสูตรไหนก็ตามสูตรนั้นเนาะเข้าและหยุดนะครับถ้าเป็นชุดตามของพีมเนี่ย จะไม่ให้แบบว่าเล่น สามรอบเลยนะครับฮานอยมีสามรอบใช่ไหมมีพิเศษมีฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษใช่ไหมครับแต่ของพีมเนี่ยคือถ้าพีมให้เป็นตามสามรอบเนี่ย ก็คือหมายความว่าถ้ามันเข้าแล้วได้กำไรแล้วหยุดอย่าตามต่อนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้กำไรเลยนะฮะส่วนเด่นเนี่ย เด่นร้อย ที่เผื่อเอาไปใส่ เล่นสามตัวเนี่ยก็จะมี เขียนไหมเด่นร้อย เด่นร้อยของพิมพ์นี่ก็คือมันคือสามตัวบนอะเอาไว้เล่นสำหรับจัดชุดสามตัวบนนะครับมันก็จะมี สี่ เจ็ด ห้านะครับ อันนี้คือทุกรอบนะ ทุกรอบนะครับ จะมาเนี่ยรอบหนึ่งอ่ะจะมาตัวหนึ่ง <coughs> สูตรนี้จะเข้าประมาณสองรอบนะครับพิมพ์เลยบอกว่า เลยเตือนว่าเออถ้าเกิดเข้าแล้วเนี่ยไม่ต้องตามทุกรอบก็ได้นะครับหรือว่า บางท่านที่ชมอยู่เนี่ย จะไป ดูแนวทางจากท่านอาจารย์อื่นมาผสมผสานกันก็ได้พิมพ์ไม่ว่าหรอก นะครับเพราะว่าทำให้ทุกคนได้เงินเนาะโอเคแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าแต่ละรอบเนี่ย เด่นอะไรที่มันน่าจะเข้ามาบ้างนะครับของแต่ละรอบเลยนะ พิมพ์จะให้เป็นสามตัวในแต่ละรอบนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ เด่นที่พิมพ์ได้เนี่ย จะเป็น สาม เก้า ห้านะครับ ฮานอยพิเศษรอบนี้จะมี หนึ่งในสาม หนึ่งถึงสองตัวในสามตัวนี้นะครับ แล้วก็ฮานอยปกติ ฮานอยปกติ เด่นที่จะมาเอาไว้เป็น ดูเนาะตัดเลขจากกลุ่มนี้ นะครับ เข้ามาแล้วก็ไปผสมเป็นสามตัวได้ด้วย นะครับปกติเนี่ย ฮานอยปกติเนี่ยของพิมพ์ได้เจ็ด สอง หก นะครับแล้วก็ ฮานอย วี ไอ พี คือเมื่อวานอ่ะพิมพ์ มีคนตามไหม <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนตามเปล่าคือพิมพ์ไม่ได้เขียนสามหกให้แต่คือข้ามสามหกไปมีสามสี่ สามห้าอะไรเงี้ย สามสี่ สามห้าแล้วก็ข้ามไปเลยไม่มีสามหกเออ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ฟันสามบนให้เนาะแล้วก็ฟันสี่ล่างให้ในสองรอบสุดท้ายก็คือรอบฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี พิมพ์ฟันให้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ก็ ดีใจด้วยนะคนสำหรับคนที่ถูกนะครับ เมื่อวานอ่ะมาดูรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายนะครับเด่นที่ หนึ่งถึงสอง ตัวที่จะมาในรอบ วี ไอ พี เนี่ยจะมีสี่ เจ็ด ห้า นะครับ ตัวไหนล่ะ ขอเปลี่ยนสีเป็น สีดำ นะครับถ้าเกิดว่าพิมพ์ตัดให้เนี่ยถ้าพิมพ์ตัดให้นะครับในสามชุดนี้แต่ละรอบ รอบ วี ไอ พี น่าจะมาตัวนี้ น่าจะน่าจะนะ น่าจะนะครับใจเย็นๆนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสินใจเชื่อนะครับ แล้วก็ สามห้านะครับรอบนี้ที่พิมพ์ ฟัน นะ บน รอบปกติล่ะ รอบปกติพิมพ์เห็นว่าน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ สองศูนย์ หนึ่งสอง สามเจ็ด เยอะจัง สามเจ็ดสอง ระวังระวังเบิ้ลนะถ้ามันมีสองอ่ะ หมดแหละ แล้วก็รอบพิเศษนะครับรอบฮานอยพิเศษเนี่ยพิมพ์ฟันเป็น สามบน นะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะสำหรับพิมพ์พิมพ์จะ เออ พิมพ์ดูความน่าจะเป็นดูจากตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เด่นตรงนี้มาเพื่อตัดนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็สามห้า เนาะ มองเห็นปะ <laughs> เขียนตัวเล็กหน่อยตัวฟันเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจแล้วแต่คนชอบไง นะครับก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ลงให้เร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวพีต้องอ่านหนังสือสอบอีกพรุ่งนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์จะได้ตั้งใจสอบพรุ่งนี้นะครับแล้วมาลงคลิปใหม่ขอบคุณครับ